เบทาโกร ผู้ผลิตอาหารชั้นนำระดับสากลของไทย เชื่อมั่นในการสร้างความยั่งยืน และด้วยแนวคิดแบบ Proactive ทำให้เกิด Smart Factory ต้นแบบโรงงานผลิตอาหารสัตว์เบทาโกร ที่อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นตัวอย่างนวัตกรรมแห่งความยั่งยืนที่ใช้ Smart Technology เป็นพื้นฐานในการสร้างความยั่งยืน ที่นี่เราเน้นการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความร่วมมือกับชุมชน ตั้งแต่เริ่มต้นทำให้เกิดเป็น Smart Impact ส่งเสริมพื้นที่หนองบุญมากแบบองค์รวม ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ที่นี่เราเริ่มต้นสร้างความยั่งยืนด้วยโครงสร้างระบบการทำงานของโรงงาน โดยมีระบบคอมพิวเตอร์ Smart Dashboard ในการบริหารโรงงาน จัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และควบคุมตรวจสอบกระบวนการผลิตในทุกขั้นตอน ตั้งแต่ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการวัตถุดิบ เก็บตัวอย่าง การจัดเก็บวัตถุดิบควบคุมด้วยระบบอัตโนมัติ รวมถึงการลำเลียงแบบอัตโนมัติ จนถึงการบรรจุด้วยระบบอัตโนมัติ และใช้ robot ในการลำเลียง
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่ได้ทำงานในโรงงานที่ทันสมัยขนาดนี้
เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่นี่ ใส่ใจสร้างสังคมให้ดีขึ้น ด้วยการสร้างงานให้คนในชุมชน ได้ทำงานใกล้บ้าน ไม่ต้องเข้าไปหางานทำในเมือง ให้ครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้า ลดปัญหายาเสพติด
เบทาโกรให้ความสำคัญกับเรื่องความยั่งยืนนะคะ เราเลยให้ชาวบ้านค่ะเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่เริ่มสร้างโรงงานนะคะ และเราก็ยังพร้อมที่จะร่วมสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนค่ะ
ถือว่าเป็นความโชคดีที่โรงงานเปิดโอกาสให้ลูกหลานคนในพื้นที่ของเราได้กลับมาทำงานในพื้นที่ได้มาดูแลลูกได้มาดูแลปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องก็ทำให้ครอบครัวเขามีความสุข
งานมั่นคงชีวิตก็ดีขึ้นครับ
เราทุ่มเทเพื่อให้การผลิตของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการลดการใช้ทรัพยากรและป้องกันผลกระทบ มีการใช้ระบบกรองอากาศ ใช้พลังงานทดแทน ใช้เชื้อเพลิงชีวมวล ประหยัดพลังงานด้วยระบบไฮบริด
เราภูมิใจครับ
ที่โรงงานของเราเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
เราใส่ใจดูแลชุมชนเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีตามกรอบแนวทาง อี เอส จี ซึ่งคำนึงถึงผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และบรรษัทภิบาล และที่นี่คือนวัตกรรมด้านความยั่งยืนที่เกิดขึ้นจริง และยังมีหลายนวัตกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น เราภูมิใจที่มีส่วนผลักดันให้ประเทศไทย สังคม ชุมชน ทุกคนเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน เบทาโกร คิดและทำเพื่อชีวิตที่ยั่งยืน